โยโยโยสวัสดีครับสมาชิก FC คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจษฎาเช่นเคยครับแล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่เขาไม่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับเอาย้ำก่อนนะครับว่าช่วงนี้มีไลฟ์สดทุกวันเวลา 3 ทุ่มนะครับติดตามมาได้ฟุตบอลยูโรฟุตบอลโคปาอเมริกากำลังเข้มข้นนะครับในคลิปนี้วันอาทิตย์คลิปแรก 3 คู่ไปที่เวลา 5 ทุ่มกันก่อนนะครับยูโรรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับฮอลแลนด์ครับจะเจอกับสาธารณรัฐเช็กเกมนี้เล่นกันที่บูดาเปสต์ประเทศฮังการีครับถ้าว่าเป็นสนามกลางนะครับฮอลแลนด์เนี่ยผ่านเข้ามาในฐานะแชมป์กลุ่ม 4 ครับผลงานชนะ 3 นัดรวดเลยนะครับสภาพทีมไม่มีลุคเดยองที่เจ็บคนเดียวครับที่เหลือพร้อมลงเล่นนะครับแฟรงค์เดอบัวเตรียมส่งเซฟานเดอฟลายมัดใช้เดลิกนะครับตรงกลางมีเฟงกี้เดยองครับมาเทนดารูนจอร์จินโยไวนาดุมคู่หน้าเหมือนเดิมนะครับเมมฟิสเดปายกับวูสเวกฮอตฝั่งของเช็คเนี่ยผ่านเข้ามาในฐานะอันดับ 3 ของกลุ่ม D นะครับผลงานชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดก็แพ้อังกฤษไป 0-1 นะครับคือวันนี้ไม่มีประกันหลังอย่างยานบอริลที่ติดโทษแบนนะครับแต่ว่าที่เหลือเนี่ยตัวหลักๆวลาดิเมียร์คูฟาวโทมัสซูเชกนะครับแนวรุกอย่างวลาดิเมียร์ดาดีดายาคุบยังโต้ข้างหน้าพาทริกชิกเหมือนเดิมผลล่าสุดที่เจอกันคือยูโร 2016 รอบคัดเลือกนะครับปรากฏว่าเช็คเอาชนะไปกลับเลยครับด้วยสกอร์ 2-1 แล้วก็บุกชนะ 3-1 นะครับผมดูลักษณะแนวทางการเล่นแล้วครับฮอลแลนด์เป็นทีมที่เอาง่ายๆเดินหน้าตลอดจริงๆนะครับแม้ว่าเกมรับอาจจะดูมีช่องโหว่อยู่บ้างแต่ว่าพอมันรุกเยอะๆเนี่ยทีมที่เจอก็เหนื่อยนะครับสภาพความฟิตถือว่าสุดยอดมากครับฮอลแลนด์ชุดนี้เช็คจะมีดีที่เกมสวนกับพวกเกมฉวยโอกาสจากพาทริกชิกหรือว่าพวกวลาดิเมียร์ดารีด้านะครับแต่ว่าดูแล้วผมว่าฮอลแลนด์ปูพรมบุกทั้งเกมแน่ครับต้านไม่อยู่ครับเชียร์ไปที่ฮอลแลนด์ครับจะเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเพื่อเข้ารอบต่อไปนะครับ ขยับไปที่เวลาตี 4ครับโคปาอเมริกาครับเป็นนัดสุดท้ายของกลุ่ม B นะครับบราซิลทีมเจ้าภาพจะเจอกับเอกวาดอร์บราซิลเนี่ยชนะมา3นัดรวดมี9คะแนนเต็มผ่านเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มไปแล้วนะครับเกมล่าสุดชนะโคลอมเบียมา 2-1 ทีนี้ต้องเดาใจตีได้ในการจัดทัพแต่ว่าดูแล้วบราซิลก็คงเต็มเหนียวทุกนัดนะครับริชาริซอนเนมากาเบรียลเชซุสโรเบโตฟีมิโนพวกคาเซมิโร่คุมตรงกลางนะครับฝั่งของเอกวาดอร์มี2แต้มจากการเสมอ2แพ้1นะครับเกมล่าสุดเสมอเปรูมา 2-2 ครับเซบาสเตียนเมนเดสไอตันเปเซียโดนะครับข้างหน้าเป็นเลโอนาร์โดกัมปาน่าเหมือนเดิมเจอกันมาผลล่าสุดเพิ่งเจอกันในบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับบราซิลเปิดบ้านชนะ 2-0 ครับอย่างที่บอกครับบราซิลนี่เข้ารอบแชมป์กลุ่มแล้วในขณะที่เอกวาดอร์เนี่ย ต้องชนะถ้าชนะจะเข้ารอบทันทีถ้าเสมอนะครับต้องไปลุ้นคู่ของเวเนซุเอลาครับเพราะว่าตอนนี้เอกวาดอร์แต้มเท่าเวเนซุเอลาดูแล้วเนี่ยผมว่าบราซิลเอกวาดอร์ชั่วโมงนี้อาจจะ เอาง่ายๆว่าไม่ค่อยดีก็จริงครับแต่ว่าบราซิลเองก็เข้ารอบไปแล้วแต่ว่าด้วยเกมรุกของบราซิลอะครับคือผมว่าก็คงเดินหน้าเรื่อยๆครับแล้วคงหาช่องเข้าทำได้เรื่อยๆดูแล้วบราซิลแม้ว่าเข้ารอบแต่ว่าเล่นในบ้านนะครับก็คงจะชนะขาดถึง2ประตูอีกเชียร์บราซิลดีกว่าครับปิดท้ายคู่หนึ่งตีสี่เช่นเดียวกันในกลุ่มเดียวกันนะครับเวเนซุเอลาทีมบ๊วยจะเจอกับเปรูอันดับ3เวเนซุเอลามี2แต้มจากการเสมอ2แพ้1นะครับ ตัวหลักๆโคเซ่มาร์ติเนสจูเนียร์โมเรโนนะครับข้างหน้าเป็นเฟร์นันโดอาสเปกิเอต้าเหมือนเดิมฝั่งของเปรูมี4แต้มจากการชนะ1เสมอ1แพ้1นะครับอังเดการินโยเซโยเปนย่านะครับข้างหน้าเป็นจาลูก้าลาปาดูล่าเหมือนเดิมเจอกันมาหนล่าสุดคือโคปาอเมริกาปีที่แล้วเสมอกัน 0-0 นะครับเงื่อนไขเนี่ยเปรูขอแค่เสมอจากเข้ารอบ 100% ในขณะที่เวเนซุเอลาชนะจะเข้ารอบทันทีนะครับถ้าเสมอยังต้องไปลุ้นกับเอกวาดอร์นะครับก่อนเกมเปรูถูกยกให้เหนือกว่าเล็กน้อยคือผมมีโอกาสดูฟอร์มของเวเนซุเอลามาพอสมควรนะครับถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะเหนียวแน่นแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องโควิดดูแล้วเนี่ยเปรูคงประคองเกมไปเรื่อยครับวัดใจเวเนซุเอลาครับซื้อ2มุมไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้นะครับสรุป3ทีมครับชอบไปที่ฮอลแลนด์บราซิลและเวเนซุเอลานะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย